สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ความหวังพลังประเทศไทยวันนี้อยู่กับผมณัฐพงษ์ธีระภัทรานนท์นะครับ สัปดาห์ทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรื่องที่มีการวิพากษ์วิจารณ์มีการพูดถึงค่อนข้างมากนะครับก็คือเรื่องของโครงการรับจำนำข้าวของรัฐบาลนะครับซึ่งก็มีรายงานทั้งในส่วนของทางฝั่งที่เรียกว่าเป็นผู้ค้าข้าวเองผู้ส่งออกข้าวเองนะครับก็บอกว่าตอนนี้ราคาข้าวในตลาดโลกเนี่ยก็ทรงตัวอยู่ในระดับที่ไม่สูงมากแต่ว่าขณะเดียวกันข้าวที่รัฐบาลรับจำนำจากพี่น้องประชาชนตันละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทอันนี้สำหรับข้าวขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับหรือว่าในส่วนของหอมมะลิตันละ สองหมื่น บาทราคาค่อนข้างจะสูงกว่าราคาที่ขายในตลาดโลกส่งผลให้มีการพูดคุยกันว่าเรื่องหนึ่งก็คือการบริหารจัดการในครั้งนี้ในการรับจำนำข้าวเนี่ยอาจจะส่งผลถึงการที่รัฐบาลจะต้องมีเงินในการใช้จ่ายค่อนข้างสูงวันนี้เดี๋ยวเราจะพูดคุยเรื่องนี้ครับว่าความเป็นมาเป็นไปเป็นอย่างไรแล้วก็ถ้าหากเปรียบเทียบกับเรื่องของโครงการก่อนหน้านี้ ผลได้ผลเสียพี่น้องประชาชนรวมไปถึงเกษตรกรชาวนาจะได้เสียอย่างไรนะครับอยู่กับท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรก็ต้องบอกว่าเป็น เป็น เป็นคนที่มีประสบการณ์ในการทำงานสำหรับโครงการรับจำนำข้าวมาก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมใช้ท่านรัฐมนตรีแล้วกันนะฮะ
ครับ
ท่านรัฐมนตรีผมเรียนถามอย่างนี้ครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วโครงการรับจำนำข้าวเนี่ย ถ้าเราฟันธงเลยเนี่ยดีเสียยังไงกับพี่น้องเกษตรกรเป็นยังไงฮะ
ความจริงต้องต้องก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับทางรายการที่ ได้ให้เกียรติผมมาร่วมรายการในวันนี้ความจริงตอนแรกผมก็คิดว่าการจัดรายการวันนี้น่าจะเอาผู้ที่เกี่ยวข้องมาโดยตรงแต่พอดีทางผู้จัดบอกว่าอยากจะได้คนที่มีผู้มีประสบการณ์
ครับ
ผมก็เองเห็นว่าอย่างน้อยจะได้เป็นประโยชน์และจากการที่ผมทำมาจนตั้งแต่ในอดีตจนถึงและได้ติดตามมาในปัจจุบันเนี่ยก็เห็นถึงเรื่องนี้มาโดยตลอดก็เลยพอที่จะเข้าใจก็เลยคิดว่าการที่ได้มาออกรายการวันนี้อย่างน้อยก็จะได้เป็นความรู้และจะได้เอาไปให้ผู้ที่เกี่ยวข้องได้นำไปใช้ประโยชน์ได้
ครับ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งประชาชนจะได้ตัดสินใจถูกว่าเรื่องที่เราพูดคุยกันเนี้ยมันเป็นประโยชน์จริงไหมประชาชนได้ประโยชน์จริงไหมรัฐบาลเราในขณะนี้เสียหายมากมายขนาดไหนยังไง
ครับ
อันนี้ผมเป็นเรื่องที่ผม คิดว่าจะเป็นประโยชน์
ครับ
ส่วนประเด็นที่ทางท่านได้ถามผมเนี่ยผมว่าเรื่องนี้เนี่ยก่อนอื่นมันต้องมาคุยกันว่า ที่มาที่ไปของข้าวเนี่ยมันเป็นยังไง
ครับ
ถ้าเกิดคนเราคุยกันเรื่องข้าวแต่ไม่เข้าใจเรื่องข้าวเลยบางคนพูดไปมามาพูดแม้กระทั่งว่าผมได้ยินว่าวันนี้ชาวบ้านชาวนา จำนำข้าวแล้ว ไม่ได้เงินถึงหมื่นห้าซึ่งซึ่งถ้าถามโดยตรงเนี่ยคนที่เป็นชาวนาจริงๆเนี่ยจะรู้ว่า เวลาการไปจำนำข้าวเนี่ยมันจะต้องมีการหักความชื้นสิ่งเจือปนต่างๆ
อืม ครับ
ตัวเลขมันยังไงไม่ได้ถึงหมื่นห้าบางคนพูดว่าได้ไปถึงหมื่นด้วยซ้ำแต่ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นชาวนาเขาทราบ
ครับ
แต่ประชาชนทั่วไปการที่บางคนพูดไปอย่างเงี้ยอาจจะเกิดความสับสนทำให้พี่น้องประชาชนมีความรู้สึกว่าเอ๊ะรัฐบาลเนี่ยไปโกหกประชาชนหรือเปล่า
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องของคุณภาพข้าวถูกไหมฮะเขาก็จะมีเกณฑ์ว่าข้าวหอมมะลิ
ใช่ ใช่
ความชื้นมันเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์ไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์นะข้าวขาวหนึ่งตันเนี่ยไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ ใช่คือคือถ้าเป็นชาวนาเนี่ยเขารู้ว่าถ้าเอาข้าวไปขายตั้งที่จำนำหมื่นห้าณความชื้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ข้าวร้อยเนี่ยได้หมื่นห้า
ครับ อืม
แต่ถ้าเขาไปขายในความชื้นยี่สิบกว่าขึ้นไปมันเป็นไปไม่ได้ที่ได้หมื่นห้า
อืม
เหมือนโครงการประกันราคาหรือประกันรายได้ที่รัฐบาลบอกว่าประกันหมื่นหนึ่ง สุดท้ายก็ขายไม่ได้หมื่นหนึ่งอันนี้เขาก็รู้อยู่ว่ามันต้องไปหักความชื้นสิ่งเจือปนราคาที่ผู้ส่งออก ซื้อมามันไม่ได้รัฐบาลต้องจ่ายไงอันนี้คือสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจอันอันดับแรกผมถึงบอกว่าก่อนที่เราจะคุยเรื่องข้าวเนี่ยเราต้องมีความรู้เรื่องข้าวก่อนว่าข้าวในโลกนี้มันเป็นไง
ครับ อืม
มันมีความสำคัญยังไงท่านสังเกตไหมครับว่านักการเมือง โดยเฉพาะพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องข้าวทุกพรรค
ครับ
พรรคประชาธิปัตย์ทำประกันราคา ตอนแรกบอกประกันราคาตอนหลังก็เปลี่ยนเป็นประกันรายได้ พรรคเพื่อไทยมาจากไทยรักไทยพลังประชาชนจนเป็นเพื่อไทยวันนี้ก็ทำโครงการจำนำแม้กระทั่งพรรคอื่นก็ยังบอกว่าตอนแข่งขันการเลือกตั้งคราวที่แล้วบางพรรคเนี่ย
จำนำข้าวอืม
ยังบอกว่าเพื่อไทยให้หมื่นห้าจำนำหมื่นห้าพรรคผมให้สองหมื่น
สองหมื่น
แต่สรุปแล้วไม่ได้รู้ว่า ประชาชนเขามองยังไงจริงๆแล้วผมมองว่าประชาชนรับรู้ว่านโยบายนี้ดีไม่ดียังไงเขาได้ตัดสินใจมาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเห็นเรื่องราวในอดีตมาแล้ว
ครับ ครับ
แต่สิ่งที่ผมอยากจะทำนำเสนอให้เห็นก็คือตัวเลขก่อนว่าเราจะเข้าใจเรื่องข้าวกันยังไงผมจะยกตัวเลขที่ผมนำมาให้ดูนะครับ
ครับ
อันอันแรกเนี่ย เป็นตัวเลขเกี่ยวกับผลผลิตในโลก ซึ่งเราต้องมองว่าจริงๆแล้วในโลกเราเนี่ยมันมีผลผลิตยังไง ตัวเลขผลผลิตง่ายๆชัดเจนคือพื้นที่ในการเพาะปลูกเนี่ยทั่วโลกเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากอดีต
ครับ
จนถึงปัจจุบันเนี่ยท่านดูตัวเลขตั้งแต่หนึ่งเก้า เก้าหนึ่งนะครับจนถึงปัจจุบันเนี่ย หนึ่งร้อยสิบห้า million เฮกเตอร์เนี่ย วันนี้ก็ขึ้นมาเป็นหนึ่งร้อยหกสิบ
ครับ
ไล่มาเรื่อยผลผลิตก็ได้ใกล้เคียงจนกระทั่งปัจจุบันเนี่ยได้ผลผลิตอยู่ประมาณ ข้าวเปลือกเนี่ยประมาณหกร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านตันถ้าดูตัวเลขแผ่นที่สองนะ
ครับ อ่า
แล้วก็จะได้เป็นข้าวสารเนี่ย ข้าวสารอยู่ประมาณสี่ร้อยหกสิบเอ็ดล้านตัน
ครับ
เหลือที่ส่งออกทั่วโลกเนี่ยซื้อขายกันเนี่ยประมาณสามสิบเอ็ดล้านตันนี่นี่ถ้าดูตัวเลขปีล่าสุด
ครับ
นะครับส่วน
อันนี้นี่คือรวมหมดใช่ไหมฮะเอาไม่ว่าจะเป็นไทยไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอินเดียจีนนะสหรัฐอเมริกาเม็กซิโกที่เขาปลูกกันทั้งหมดเลยผลิตผลิตผลที่เป็นข้าวออกมาเนี่ยก็คือถ้าเป็นข้าวสารเนี่ยประมาณสักสี่ร้อยหกสิบ
ทั้งโลก อ่ะ
เอ็ดล้านถูกไหมฮะสี่ร้อยหกสิบเอ็ดล้าน
ใช่เหลือเป็น
แล้วเหลือที่ส่งออกขายกันเนี่ยประมาณสักสามสิบเอ็ด สามสิบสองล้าน
ใช่ใกล้เคียงกันทุกปีถ้าดูตัวเลขย้อนหลังไปอันนี้เนี่ยมันจะชี้ให้เห็นอะไรป่ะครับว่า
อ่า ครับ
พื้นที่ในโลกเนี่ยมันมี จำกัดและมีการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยผลผลิตก็ได้เพิ่มขึ้นเล็กน้อยแต่สิ่งที่เพิ่มขึ้นแน่นอนคือจำนวนประชากร
ครับ
เพราะว่าพื้นที่เราเนี่ยส่วนหนึ่งต่อไปจะลดลงแนวโน้มจะลดลงเพราะว่าเอาไปเป็นที่อยู่อาศัยเอาเป็นสร้างโรงงานอุตสาหกรรม แต่ประชากรเราต้องยอมรับว่ามีการเพิ่มขึ้นทุกปี
เพราะฉะนั้นการบริโภคก็อาจจะเพิ่มขึ้นมากขึ้นความต้องการมากขึ้น
ต้องเพิ่มขึ้น ผลผลิตเราพยายามพัฒนาแล้วมันยังไงก็ยังคงไม่ทันกับความต้องการในการบริโภคของคนในโลก
ครับ อืม
อันนี้เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างชัดเจนอันนี้เราก็จับตัวเลขว่ามีการซื้อขายกันอยู่เนี่ยประมาณ
สามสิบล้าน
สามสิบล้านตันข้าวสารนะ
ครับ อืม
อันนี้ตัวเลขที่หนึ่งตัวเลขที่สองที่ผมอยากจะให้ พวกพี่น้องประชาชนได้ดูก็คือ เราก็คงต้องมาวิเคราะห์ว่าแล้วใครเนี่ยมันเป็นผู้ผลิตที่สำคัญในโลก
ครับ
ถ้าดูแผ่นชาร์ตที่สองที่ผมให้ดูเนี่ยอันนี้เป็นข้อมูลมาจาก ยู เอส ดี เอ คือกระทรวงเกษตรของสหรัฐ
ครับ
ซึ่งวันนี้สหรัฐเนี่ยเขาสนใจมากแต่จริงๆเขามีข้อมูลทั้งหมด
อ่าเพราะสหรัฐจริงๆก็เป็นผู้ส่งออกข้าวเหมือนกันนะฮะ
ใช่เป็นผู้ส่งออกข้าวท่านดูตัวเลขง่ายๆนะอันดับแรกเนี่ย คนที่ผลิตข้าวในโลกได้อันดับมากที่สุดเนี่ยเป็นจีน
อืม
อันดับที่สองเนี่ยคืออินเดีย อินโดนีเซียบังกลาเทศเวียดนามไทยถ้าสังเกตไทยเนี่ยไม่ได้อันดับหนึ่งนะ
ครับ
ตัวเลขที่ผลิตได้ล่าสุดดูตัวเลขนะอย่างจีนเนี่ยผมยกตัวอย่างจีนผลิตได้หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านตันปีสองสองศูนย์หนึ่งสอง
ครับ อันนี้ก็คือปีนี้นะสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ยคาดการณ์ว่าได้หนึ่งร้อยสี่สิบล้านตันของจีนอ่า
อ่า อ่า อินเดียผลิตได้หนึ่งร้อยสาม
ครับ
นะ แล้วก็อินโดนีเซียสามสิบหกบังคลาเทศคนที่ประเทศที่ผมให้ความสนใจอยู่สามอันหลักๆก็คือ อินเดียเวียดนามไทยท่านดูนะฮะเวียดนามผลิตได้ยี่สิบหกล้านตันไทยยี่สิบล้านตัน แต่ถ้าท่านไปดูชาร์ตต่อมาก็คือการบริโภค นะฮะ
ครับ
ดูการบริโภคปุ๊บเนี่ย ท่านจะเห็นถึง ตัวเลขเปลี่ยนทันที
อืม
จีนเนี่ยนะ ปรากฏว่าอะไรท่านจำตอนแรกนะผลิตได้หนึ่งร้อยสี่สิบบริโภคไปหนึ่งร้อยสามสิบเก้า
อ่าเพราะฉะนั้นจะเหลือส่งออกจริงๆก็ประมาณหนึ่งล้านตันแค่นั้น
คือสรุปว่าไม่เหลือแล้วฮะ และยิ่งปีนี้ท่านก็เห็นข่าวน้ำท่วมเยอะๆเนี่ยท่านลองมองดูว่าจะเหลือ
ครับ ผลผลิตอืม
หายไปไหมอินเดียนะครับ ผลิตได้หนึ่งร้อยสาม นะบริโภคไปเก้าสิบสี่แสดงว่าเหลือส่งออกอยู่ประมาณ หกเจ็ดล้านตัน
ครับ
นะ เวียดนามที่ผมดูนะบริโภคอยู่ประมาณ สิบเก้าจุดเจ็ดห้า นะครับ ผลิตได้ยี่สิบหกแสดงว่าเวียดนามเหลืออยู่ส่งออกประมาณหกล้าน
ครับ
ไทยนะครับท่านดูนะครับไทยบริโภคประมาณสิบเศษ ผลิตได้ยี่สิบกว่าแสดงว่าไทยเหลืออยู่ประมาณสิบล้านตัน
สิบล้านตันอืม
ฉะนั้นตัวเลขอย่างเงี้ยมันจะเห็นได้นั่นอย่างตัวเลขอันนึงที่ผมให้ดูนั้นไนจีเรียนะครับซึ่งไม่ได้เป็นผู้ผลิตข้าวเลยแต่บริโภคกับปีหนึ่งประมาณห้าล้านตัน
ครับ
ที่ผมจะให้ดูต่อไปก็คือ แผ่นที่สามที่ผมบอกว่าพอนั่นเสร็จแล้วปรากฏว่าคนที่นำข้าวอันดับหนึ่งของโลกคือนำเข้านะครับกลายเป็นไนจีเรีย
อืม
อิหร่าน อี ยู
ครับ
ฟิลิปปินส์ข้างบ้านเราแท้ๆฟิลิปปินส์เนี่ยผลิตได้เยอะนะฮะ ปีนี้เจอน้ำท่วมไปเยอะผมยังว่าปีนี้ยิ่งต้องเยอะใหญ่เลย ผลิตได้นะครับท่านดูฟิลิปปินส์นะฮะ ผลิตได้สิบล้าน แต่บริโภค ประมาณสิบสามล้าน
อืมเพราะฉะนั้นจะมีส่วนต่างประมาณสามล้านตัน
เห็นไหม อันนี้เลยผลจากตัวเลขนี้กลายเป็นคำว่าเมืองไทยเนี่ย เป็นผู้นำเข้าส่งออก อันดับหนึ่งของโลกเพราะเราผลิตแล้วเหลือมาก
ครับ อืม
และที่วันนี้มีการพูดว่าโอ้ยไทยเสียแชมป์แล้วเนี่ยเพราะว่าเราส่งออกน้อยกว่าอินเดียอินเดียแซง ผมต้องบอกว่าต้องดูกันให้ให้ทั้งปี
ครับ
ถ้าดูทั้งปีในขณะนี้ครึ่งปีเนี่ย อินเดียจะส่งมากขึ้นเพราะว่าเขาผลิตเหลืออยู่เขากำลังส่งออกแต่ตอนนี้ท่านไปดูสถานการณ์โลกที่รายงานอินเดียประสบภัยแล้ง เจ็ดแคว้น ถึงขนาดไฟดับโกลาหลกัน
ครับ
ทั้งทั้งประเทศอินเดียเลยอันนี้ อเมริกาซึ่งเป็นผู้ผลิตข้าวเหมือนกันก็ เจอภาวะแล้ง ถามว่าจะส่งออกได้ไหมคงจะยาก
ครับ
จีนเนี่ยซึ่งเป็นคนที่บริโภคหลักเลยวันนี้เจอน้ำท่วมเนี่ย มากเนี่ยผมถึงบอกตัวเลขที่เขาจะผลิตได้กับความต้องการบริโภคเนี่ย ผมว่ามันผลผลิตน้อยมากสถานการณ์อย่างนี้
อืม
ผมต้องเรียนเลยว่ามันเหมือนสถานการณ์ตอนผมเป็นรัฐมนตรีอยู่ ตอนนั้นเรามีข้าวเหลืออยู่ในสต็อกสองล้านตัน
ครับ
ท่านเชื่อไหมครับว่า เจอวิกฤต จากธรรมชาติเนี่ย ข้าวตอนนั้นวิ่งขึ้นไปถึงตันละพันสองร้อยเหรียญ
ครับ
ชาวนาขายข้าวเปลือกได้เกวียนหนึ่งสามหมื่นกว่าล้าน อันนี้เป็นตัวเลขที่เราเคยเห็นมาแล้ว แล้วผมเคยทำเนี่ยนโยบายตัวเนี้ย ราคารับจำนำหมื่นสี่พันบาทต่อตันข้าว ข้าวเปลือกอย่างเงี้ย
ครับ
ผมถึงมั่นใจเลยว่าถ้าถ้าสถานการณ์อย่างเงี้ยรัฐบาลรับจำนำมาหมื่นห้าเนี่ย มันมันมันยังไงก็ได้อยู่
ครับคือจริงๆถ้าถ้าถ้าดูอย่างนี้ผมเรียนถามท่านรัฐมนตรีอย่างนี้คือเราเห็นภาพแล้วแหละว่าความต้องการในตลาดโลกเนี่ยถ้าสมมติว่าต้องการประมาณสักสามสิบล้านตันนะฮะคนที่ส่งออกหลักๆตอนนี้มันจะมีอยู่สามประเทศนะฮะไม่ว่าจะเป็นอินเดียเวียดนามและไทย
อ่า ครับ
นะที่มีเลขตัวเลขอยู่เนี่ยแต่ณปัจจุบันที่เขาเป็นห่วงกันก็คือว่าไอ้เงินเงินที่เขาขายหรือว่าข้าวที่เขาขายกันอยู่ในตลาดทั่วไปเนี่ยนะฮะถ้าของเราเนี่ยเบื้องต้นเนี่ยมันจะอยู่ที่ถ้าเขาอยากจะมาซื้อข้าวขาวเราเนี่ยนะฮะอยู่ที่ห้าร้อยหกสิบเหรียญ
ประมาณ ใช่
ดอลลาร์สหรัฐต่อตันแต่ถ้าไปซื้อที่อินเดียนะไปซื้อที่เวียดนามอยู่ที่ประมาณสักสี่ร้อยยี่สิบเหรียญ มันมีความแตกต่างกลุ่มที่ท่านรัฐมนตรีบอกเนี่ยอ่ะไนจีเรียห้าล้านตันที่เขาต้องการแต่เขาก็เลือกได้ใช่ไหม แล้วแล้วแล้วมันจะทำยังไงให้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 ราคาข้าวมันจะขยับไปได้เท่ากับต้นทุนที่เราเอ่อเปิดโครงการรับจำนำตรงนี้
ใช่ คือต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบราคาวันนี้ วันนี้ถ้าเกิดเราพูดตัวเลข หมื่นห้าพัน เท่ากับต้นทุนของเราแล้วเข้าเข้าขาว ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย
ครับ
เท่ากับประมาณแปดร้อยเหรียญ
อืม
ดูตัวเลขมันห่างกันมากเลย แต่ผมถามว่า ถ้าเราทำกันอย่างนี้ แล้วมีการพูดคุยกันไปว่ารัฐบาลแบกสต็อกไว้เยอะจะต้องเร่งระบายผมถามว่าคุณพูดอย่างนี้มันจะส่งผลดีกับราคาข้าวได้ไง
อืม
แล้วถ้าเกิดผมพูดในทางกลับกันว่าถ้าวันนี้ ข้าวที่มีอยู่ในความต้องการในโลกประมาณสามสิบล้านตันข้าวสารถ้าประเทศไทยเกิดผมพูดว่าปีนี้เนื่องจากสถานการณ์โลกมีภาวะเปลี่ยนแปลงเยอะ เมืองไทยอาจจะไม่ส่งออกเพราะจะต้อง safety stock ไว้เนี่ย
อืม
ราคาข้าวเนี่ยมันจะวิ่งขึ้นไปแบบมหาศาลเลยเพราะว่ามันไม่มีข้าวในตลาดไง
ครับ
ซึ่งท่านอาจจะบอกว่าวันนี้จีนเวียดนามเอเวียดนามอินเดียมีผมถามว่าถ้าเวียดนามกับอินเดียเขาได้ยินข่าวหรือคนที่ทำเรื่องข้าวเขารู้ข่าวอยู่แล้วเนี่ย เขาอยากจะขายข้าวอยู่ที่ตันละ สี่ห้าร้อยเหรียญอีกไหมครับ
อืม
มันไม่มีทางอะเพราะสถานการณ์อย่างนี้ผมรู้อยู่แล้วมันเคยเกิดขึ้นมาแล้ว
ครับ
แต่เราจะต้องบริหารจัดการของเราอย่างไง วันนี้ต้องบอกว่าการบริหารจัดการเรื่องนี้ถ้าเราทำให้ดีๆผมกล้าพูดว่า เราน่าจะขายได้เกินแปดร้อยเหรียญแต่ถ้าขายณเวลานี้อย่างที่เขาพูดจริงมันต้องขาดทุนดิ
ครับ
แต่เรายังจำเป็นต้องขายไหม
อืม
จะขายแบบไหน ขายยังไงทำยังไงให้เราไม่ขาดทุนตัวเลขอย่างเงี้ยผมผมบอกว่า ถ้าเปรียบเทียบโครงการอย่างเงี้ยจำนำปุ๊บโอ้โหจะต้องขาดทุนเยอะผมบอกว่าแล้วถ้าเกิดเราย้อนไปในอดีตผมเป็นรัฐมนตรีอยู่จำนำข้าวมาหมื่นสี่ รัฐบาลที่แล้วเอาข้าวที่ผมรับจำนำไว้เนี่ยไปขาย หมื่นสอง
ครับ
ขายข้าวสารหมื่นสองผมรับจำนำมาข้าวเปลือกมาหมื่นสี่ท่านรู้ไหมหมื่นสี่ของผมเนี่ยต้นทุนอยู่ประมาณสองหมื่นสอง
มันมีก็ไอ้พวกค่าบริหารจัดการอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะถูกไหมฮะอ่า
ใช่ ก็เหมือนกันอย่างเงี้ย
ครับ
เท่ากับเราขาดขายหมื่นสองเราขาดทุนตันละหมื่น รัฐบาลที่แล้วขายไปสี่หมื่นกว่าล้าน สี่ล้านกว่าตันถ้าลองขายได้ว่าเอาตัวเลขหมื่นหนึ่งคูณสี่
ครับ
สี่สี่ล้านตันเนี่ยขาดทุนไปสี่หมื่นกว่าล้านแล้วตัวเลขอีกอันหนึ่งที่บอกประกันราคาเนี่ยโอ้โห ปีหนึ่งเราผลิตข้าวได้ประมาณสามสิบล้านตันข้าวเปลือก
ครับ
โครงการประกันราคาหมื่นหนึ่งจ่ายส่วนต่างผมเอาตัวเลขต่ำๆนะจ่ายส่วนต่างแค่เกวียนละ สองพัน
อืม
เท่ากับเราจ่ายเงินทิ้งน้ำไปเนี่ยปีหนึ่งประมาณ หกหมื่นล้าน สองปี จ่ายไปแสนสอง
ครับ
รวมที่ท่านขายข้าวของที่เรารับจำนำไว้ขาดทุนอีกสี่หมื่นกว่าล้านเนี่ย เท่ากับการบริหารประกันราคาตอนนั้นขาดทุนไปประมาณไม่ต่ำกว่าหนึ่งแสนหกหมื่นล้าน
ครับ แต่ถ้าดูอย่างนี้แล้วอันอันนี้ผมก็เท่าที่ตามข่าวนี่ฮะท่านรัฐมนตรีก็ก็สิ่งที่เขาเป็นห่วงกันก็คือว่าเอาละเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ
ที่ที่มันมีหลายต่อหลายส่วนเนี่ยนะฮะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่รับซื้อข้าวกลัวเรื่องของการสวมสิทธิ์ด้วยข้าวต่างประเทศที่มันจะไหลเข้ามาอะไรเนี่ยนะฮะแล้วก็เรื่องของดอกเบี้ยในการที่จะต้องไปกู้มาเพื่อจะต้องมาบริหารจัดการนะฮะข้าวที่จะต้องไปฝากที่โรงสีไว้นะฮะต่อเดือนเท่าไหร่ต่อปีเท่าไหร่ทั้งหลายทั้งปวงที่เขาห่วงกันอันอันอันนี้เนี่ยไอไอการบริหารจัดการของท่านรัฐมนตรีหรือว่าการบริหารจัดการของรัฐบาลปัจจุบันเนี่ยท่านรัฐมนตรีมองว่าจะสามารถขยับและทำให้ราคาข้าวมันเพิ่มขึ้นได้จนที่ที่สามารถที่จะชดเชยในส่วนที่เราเป็นห่วงกันได้ไหมฮะ
คือต้องบอกว่าค่าใช้จ่ายทั้งหลายเนี่ยที่ผมบอกตัวเลขอยู่แปดร้อยเหรียญเนี่ยคือรวม ค่าเก็บค่าฝากนะนะค่า surveyor ทั้งหลายค่าเช่าอะไรซึ่งตัวนี้มันเป็นค่าบริหารจัดการอยู่ ถามว่าถ้าเราทำอย่างเงี้ย ถ้าเราขายณเวลานี้มันขาดทุน
ครับ
แน่นอนอย่างที่เขาพูดแต่ถามว่าเราจำเป็นต้องขายณเวลานี้ไหมขายด้วยวิธีนี้ไหม ซึ่งต้องยอมรับแต่เดิมในอดีตเนี่ยที่ผ่านมาการขายส่วนใหญ่อยู่ที่ผู้ส่งออก
ครับ
ผู้ส่งออกไปเสนอราคาไปแข่งขันราคามาก็มาซื้อข้าวในประเทศหรือซื้อข้าวจาก การที่รัฐบาลจำนำไว้เนี่ยไปไปส่งออก
อืม
แต่วันนี้ต้องบอกเลยว่าสถานการณ์มันไม่เหมือนกัน ครึ่งปีแรกเนี่ยผู้ส่งออกเนี่ยเอาข้าวที่ประมูลจากรัฐบาลที่แล้วขายไปตอนนี้หมดแล้ว
ครับ
แล้วตอนนี้จะมาหาซื้อก็คือข้าวมันไม่มีไง
อ่า
มันมาอยู่ในรัฐบาลเกือบหมดแล้วตอนนี้ผู้ส่งออกก็จะมาหาซื้อข้าวจากประชาชนทั่วไป ต้นทุนอยู่แปดร้อยก็ไม่กล้ารับไว้เอง ก็เลยต้องเป็นปัญหาในการที่จะเอาข้าวไปขายยังไง ทั้งๆที่ความต้องการของโลกมันก็มีชัดเจนว่าประเทศต่างๆที่บริโภคข้าวเนี่ยยังไงก็ต้องบริโภคเหมือนเดิม
ครับ
ฉะนั้นผมถึงบอกว่าเรื่องต้นทุนที่เรามีอยู่ถ้าเราบริหารจัดการได้ขายในสถานการณ์ที่เหมาะสมดูจังหวะการขาย ผมว่า ไม่ขาดทุน
อืม
แต่ต้องขายรู้จังหวะไม่ใช่พูดว่าวันนี้เราจะต้องเร่งระบายผมถามว่า แล้วคนที่เขาจะซื้อเราถ้าเกิดเขารู้ว่าเราต้องรีบขาย
ครับ
ราคามันจะลงไหม เหมือนหุ้นเนี่ยผมเปรียบเทียบให้เห็นง่ายๆหุ้นมันนี่คุณซื้อมาสิบบาท ราคาอยู่ๆตอนนี้หุ้นมันร่วงเหลือห้าบาทคุณขายนี้ขาดทุนไหม
อืมอืมอืม
แต่ถ้าเราบอกว่าเรายังถือไว้ก่อนยังไม่ขายเพราะเรายังถือไว้ได้นานวันนี้รัฐบาลเนี่ยเหมือนรับหน้าที่แทนผู้ส่งออก
ครับ
ถ้าไปให้ผู้ส่งออกถือไว้เองนะ ก็เรียกเป็นลมไปแล้ว
<laughs>
แต่
แล้วถ้าถือไว้นี่มันไม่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 กังวลเหรอฮะว่ามันจะเสื่อมเสื่อมเสื่อมสภาพข้าวขาวมันกลายเป็นข้าวเหลือง
อ๋อมันมันโดยสภาพมันมีอยู่แต่ต้องทำความเข้าใจว่าบางคนเขายังไม่เข้าใจบางทีเรารับจำนำข้าวมาใหม่ๆเขาเรียกข้าวมันยังใหม่
ครับ
ยางมันยังนั่นเนี่ยจริงๆข้าวที่เอาไปขายเนี่ยควรที่จะประมาณครึ่งปีหรือแปดเดือนไปแล้วด้วยซ้ำเพราะมันเริ่มไปหุงมันจะขึ้นหม้อแต่เรารีบขายปุ๊บเนี่ย จริงๆแล้วมันกลับกลายเป็นไม่ดีนะไปหุงแล้วเป็นข้าวแฉะหมด
อืม
แต่เราเก็บไว้สักปีหนึ่งเนี่ยกำลังดี
ครับ
ผมยังเพิ่งพูดไงว่าถ้าวันนี้ถ้ารัฐบาลเป็นผมผมจะกล้าพูดบอกว่าผมยังไม่รีบขายของนะครับ เพราะว่าสถานการณ์โลกวันนี้ ดูแล้วน่าเป็นห่วง
อืมแต่ว่าแต่ว่ามันบางทีเขาก็ห่วงเขาแบกภาระไม่ไหวโอ้โหต้นทุนเอ่อทั้งจ่ายมันจ่ายออกอย่างเดียว
คือคือถ้าเราดูตัวเลขอย่างเงี้ยผมบอกว่า
<laughs> ครับ
เราขายน้อย แล้วมีกำไรเยอะดีกว่าขายเยอะๆแล้วขาดทุน ผมผมดูให้ที่กระทรวงกระทรวงเอ่อ เกษตรของอเมริกาเขายัง forecast ให้ดูเลยว่าปีหน้าเนี่ยไทยก็จะกลับมาเป็นอันดับหนึ่งเพราะเขารู้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
ครับ
ระบบมันต้องกลับมาอยู่เหมือนเดิมประเทศที่ ส่งออกกับเราแข่งกับเราเรื่องราคาวันนี้ถ้าเขาต้องมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเขาเราเขาเห็นแล้วว่าเรายืนยันราคาชัดเจนต้นทุนเรามีชัดเจนผมว่า มันก็ปรับเข้าสู่ภาวะปกติ
ครับ
เพราะว่าคนทั้งโลก ต้องบริโภคเหมือนเดิม
ครับแต่ว่าถ้าดูแนวโน้มท่านรัฐมนตรีครับก็เท่าที่เราตามข่าวกันเนี่ยนอกเหนือจากปีนี้นะฮะที่อาจจะมีเรื่องของการบริหารจัดการแล้วก็ ที่จะใช้งบในส่วนของงบประมาณรายจ่ายประจำปีเนี่ยนะฮะที่สำหรับโครงการจำนำข้าวหรือว่าจำนำพืชผลอะไรต่างๆนานาเนี่ยค่อนข้างจะค่อนข้างจะสูงแล้วก็มีข่าวมาว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านปัจจุบันท่านบุญทรงเตริยาภิรมย์เนี่ยนะเดี๋ยวจะเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในการที่จะขอสำหรับปีห้าห้า ห้าหกฤดูกาลหน้า
ครับ
ก็จำนวนก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับปัจจุบันก็ค่อนข้างสูงเป็นแสนเหมือนกันเนี่ยนะแสนล้านเนี่ยนะไอ้อันเนี้ยไอ้การบริหารจัดการส่วนนี้เราควรจะทำยังไงถ้าสมมติเราเราเราต้องแบกภาระถึง
ใช่ ใช่
สองสาม ปีอย่างนี้เลยหรือเปล่าหรือว่าเพื่อจะรอให้ราคาข้าวมันสูงขึ้น
คือถ้าผมพูดถึงถ้าเราคิดว่าเป็นการลงทุน ผมว่าคุ้ม ถ้าเรามองตัวเลขเฉพาะว่าใช้เงินมหาศาลอย่างนี้ ถ้าลองไม่มองกลับกันหรอครับว่าตัวเลขที่เราใช้ไปเนี่ยอย่างเงินหมื่นห้าเอาเปรียบเทียบให้เห็นเลย
ครับ
จำนำหมื่นห้า ชาวบ้านขายยังไงก็หมื่นสามกว่าเลยประกันหมื่นหนึ่ง เอาขายยังไงก็ไปถึงหมื่นอย่างเงี้ยเราตีว่าเอาตัวเลขหมื่นกับหมื่นห้าเท่ากันอย่างเงี้ย เอาง่ายๆประชาชนได้หมื่นหนึ่ง กับประชาชนได้หมื่นห้า
ครับ
ถามว่าลงทุนมากกว่าไหมมากกว่า
อืม
แต่สิ่งที่เราได้วันนี้ต้องบอกว่า มันไม่ได้ได้เฉพาะชาวนาบางคนบอกโครงการนี้ได้ประโยชน์ชาวนาโรงสีผมบอกว่าได้ประโยชน์โดยรวม ทั้งประเทศวันนี้คืออะไรมันแตกต่างกันการประกันชาวนาทำแล้วไม่มีกำไร พอไม่มีกำไร มันจะไม่มีเงินก็คือไม่มีกำลังซื้อ ถามว่าเศรษฐกิจจะดีได้ไหมในเมื่อคนส่วนใหญ่ของประเทศคือชาวนาเงินหมุนเวียนในระบบก็จะไม่มีหรือมีน้อยแต่พอเป็นจำนำหมื่นห้าชาวนาทำแล้วมีกำไร
ครับ อืม
สิ่งที่ได้คืออะไรฮะชาวนาได้ สิ่งที่คนอื่นไม่ได้คิดถึงก็คือคนที่เกี่ยวข้องได้มีเงินไปซื้อข้าวซื้อของวันนี้ถ้าไปดูต่างจังหวัด ออกรถมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงแข่งกันเป็นแถวหมด
ครับ
บางคนถอยกระบะแข่งกันเลยเพราะอะไรป่ะทำแล้วมีกำไรผมถึงบอกนโยบายนี้ถ้ามองมุมเดียว โอ้ใช้เงินมหาศาลคุ้มไหมเนี่ย ดูเหมือนไม่คุ้มแต่ผมบอกว่าคุ้มครับ
อืม
ท่านลองมองนะครับว่ามันจะเกิดเงินหมุนเวียนในระบบเท่าไหร่
ครับ
สุดท้ายเนี่ย ระบบเศรษฐกิจมันจะโตรัฐบาลจะจัดเก็บเงินภาษีเพิ่มได้มากขึ้นซึ่งเงินตัวนี้ก็นำกลับมาพัฒนาประเทศต่อ
ครับ
ผมบอกว่าถ้าลงทุนแล้ว คุ้มและยิ่งถ้าเราลงทุนแล้วชาวบ้านรวย ขายข้าวไม่ขาดทุนด้วยยิ่งคุ้มใหญ่
ครับถ้าดูถ้าจากประสบการณ์ของท่านรัฐมนตรีเนี่ยมีความเป็นห่วงไหมครับเพราะว่า หลายต่อหลาย ท่านเนี่ยก็ออกมาบอกว่าอ่ะมันจะมีการสวมสิทธิ์ก็กลัวว่าข้าวจากเพื่อนบ้านเข้ามาอย่างที่เมื่อกี้ถามไปเนี่ยนะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของการตระเวนซื้อข้าวหรือว่าสต็อกลมอะไรพวกอย่างเงี้ย นะท่านท่านเป็นห่วงไหมแล้วจะฝากรัฐบาลชุดปัจจุบันยังไง
คือต้องบอกโดยตรงเลยเรื่องจริงเลยว่านโยบายทุกรัฐบาลมีปัญหาในเรื่องการ
ครับ
ทุจริตแต่ไม่ใช่คนกำหนดนโยบาย บอกให้เขาทุจริตผมก็เชื่อพรรคประชาธิปัตย์ที่ทำประกันราคา ไม่ได้อยากให้ไปทุจริต แต่ก็มีอย่างเช่นไปแจ้งพื้นที่เกินแจ้งจำนวนตัวเลขไม่เท่าปลูกข้าวจริงไม่จริงเสียหายจริงไม่การแจ้งเท็จ นโยบายจำนำผมก็เห็นเหมือนกันมีการสวมสิทธิ์มีการมาเวียนเทียนมีทั้งนั้นแต่ภาพรวมแล้วเนี่ย มันไม่ได้เสียหายมากมายถึงขนาดนั้นนะเปอร์เซ็นต์ความเสียหายเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยกับผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยมันต่างกันเยอะ
อืม
แต่ต้องยอมแล้วว่ามีไหมมีเพราะมีคนที่โกงเนี่ยคิดโกงมีแต่ผมเชื่อว่ารัฐบาลก็คงไม่ว่ารัฐบาลไหนไม่สนับสนุนให้โกงแน่นอน
ครับ
แต่ตัวเลขพวกนี้บางทีไปพูดกันโอ้โหจนเกิดความสับสนว่า แหมมันเสียหายมากมายชาวบ้านไม่ได้เงินเท่านั้นผลประโยชน์ได้กับ นักการเมืองผมฟังตัวเลขบอกแหมมันดูแล้วมันจะมองในแง่ร้ายเกินไปแต่ผมมองว่าวันนี้สิ่งที่ได้คือประชาชนทั้งประเทศ
อืม
ไม่ได้เฉพาะชาวนานะคนทั้งประเทศ ที่มีส่วนเกี่ยวข้องคนขายรถมอเตอร์ไซค์ขายรถยนต์ขายเสื้อผ้าข้าวของร้านค้า
ครับ
ถ้าคนที่พูดเรื่องนี้ไปถามคนในต่างจังหวัดเขาจะรู้ว่า เขาพูดกันว่าถ้าปีไหนราคาข้าวดี เศรษฐกิจดี ถ้าราคาข้าวไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีแน่นอน
ครับเพราะอย่างน้อยก็มีเงินหมุนเวียนในระบบมากขึ้นนะครับวันนี้ขอบคุณท่านอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับท่านพันตำรวจโทบัญญินตั้งภากรขอบคุณครับ
ใช่ครับ ครับผม
ผมคงไม่ต้องสรุปอะไรนะครับสำหรับวันนี้นะครับสำหรับโครงการรับจำนำข้าวใครได้ใครเสียสำหรับพี่น้องชาวนานะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือก็ต้องติดตามนะครับว่าแนวทางในการดำเนินการของรัฐบาลต่อไปจะเป็นยังไงแต่ว่าผ่านประสบการณ์ของผู้ที่เคยทำงานมาก่อนครับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับความหวังพลังประเทศไทยผมและท่านอดีตรัฐมนตรีลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ